พลิกไปเลี้ยงปึ๊บ เฮ้ให้แล้วถอยเลยให้แล้วถอยเลยไม่ต้องไปจี้ปึ๊บเร็วเร็วเร็วพลิกถอยเร็ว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 หัวจะชนกันอยู่แล้วไปเร็ว เอ๊บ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 โอ้ยมั่ว กูให้มึงเลี้ยงไม่ต้องมึงไม่ต้องรอไปต่อต่อ กูเลี้ยงไปกูเลี้ยงไป เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไป ปึ๊บปึ๊บ หยุด บอล นั่นเลี้ยงซ้าย ดูนะ เวลาถอย เขาเลี้ยง เราจะบีบให้เขาไปทางไหน บีบเขาถนัดข้างไหน ทางซ้าย บีบให้เขาไปขวามึงลองเลี้ยงซ้าย ปึ๊บนะจะไปยังไงเลี้ยงซ้ายได้ไหมเราก็ต้องบีบเขาเลี้ยงขวา ปึ๊บนะ เราต้องเปลี่ยนเป็นขวาแล้ว ไม่ใช่ว่าเองถอยอย่างนี้ไม่ใช่สไลด์อย่างนี้เข้าใจปะ ถอย เฉียง ปึ๊บอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นั่นไปนิดเดียวอีกทีหนึ่ง ดูนะท่านเลี้ยงเต็มที่90ไปปึ๊บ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 นะ เองถอยเร็วมันก็เร็วถ้าเองถอยอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บเงี้ย มันเหมือนถอยอยู่กับที่แค่สลับซ้ายขวาพลิกเหมือนกัน เมื่อวาน ทุกคน จำได้ไหมเวลาพี่ถอยหลังให้ถอยยังไง ถอยยาวแต่ว่า ไม่ได้ที ไม่ได้ยึดอย่างนี้เหมือนกันสไลด์ข้างปึ๊บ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  เห็นป่ะ พร้อม ไป ไปกันเลยถอยเลยถอยเลย นั่นแหละถอยเลยถอยเลย ดีมากดีมากโอเคต่อต่อ ต่อ ถอยเร็วภูไม่ถอยอยู่กับที่ ถอยต่อมา ถอยยาวถอยยาวถอยยาวถอย เบรก เข้าใจปะ เราไม่ได้ใช้ทั้งเกม ไม่ได้บอกว่าเกมนี้เฮ้ยลูกนี้มึงต้องโดนมึงต้องใช้ได้ใช้แน่ๆไม่ใช่ ฝึกไว้เพื่อเกมไหนที่อาจจะต้องใช้เข้าใจไหม ดูครับ ทุกคนดูเลยนะ เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงบอล เริ่มอยู่ที่โอเคเลี้ยงไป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  ถ้าเองให้อยู่ตรงนี้ให้เขาตรงนี้ พอเขาแตะปุ๊บเองถอยทันไหม ไม่ทัน มันใกล้ไปครับ ปึ๊บปึ๊บเอาระยะปึ๊บ นะ ถอยหลัง โดยการสไลด์ข้าง ไม่ใช่ถอย ไม่ใช่ถอยเพื่อแย่งครับไม่ได้ถอยเพื่อรีเลย์ พร้อม ไป ไปแล้วถอยเลย นั่นแหละถอยยาวยาวเติ้นยาวเติ้นยาวดีมากต่อต่อครูต่อต่อ ถอยยาวถอยยาว โอเคต่อเลยต่อเลยครู ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย โอเคไปต่อพลิกยาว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  ต่อต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ต่อต่อต่อ40 40ถอยถอยไม่ต้องดูบอลถอย มีไว้